มาจ้า ข้าวนำกันเด้อ หมูทอด เป็นตาแซ่บบ่ แล้วก็ แจ่วเนาะ แจ่วตำเอง คั่วพริกเองกระเทียมเอง ดอกแคบ้านจานเบ้อเร่อ ก็มีกระถินนำเด้อ ทั้งยอดทั้งหมากพี่น้อง กล้วยต้ม จัดไป ของวงของหวาน กินหวานแล้วกินเออกิน ข้าวแล้วกินหวานล้างปากเนาะพี่น้องเนาะ มนุษย์เรา ลงมือกันเลย มามามา ตุ้ยคำใหญ่ๆเลย อืม แบบ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ฮ้อน แซ่บหลาย กินน้ำพริกนี่กับไข่ต้มเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย ไข่ต้ม มักเลยกินกับน้ำพริกปลานิ่นก็มักกิน ไข่ต้ม น้ำพริกตำเองครับ แค่นี้ก็แซ่บเลยพี่น้องเอา ข้าวบ้านเฮา แมวนี่ก็ คลิปยายผู้ไทยนี่ต้องมีเสียงแมวตลอด บ่ต้องตกใจเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเสียงเด็กน้อยเด้อบ่แม่นเสียงคนเนาะเสียงแมว เพราะที่บ้านมีเลี้ยงแมวหลายโตเนาะ เวลาอัดคลิปนี่ต้องมีเสียงแมวแทรกเข้าตลอด ไลฟ์สดก็คือกัน ต้องมีแมวแทรกนำ เอ ไอ ก็เข้าใจในเด้อเนาะบ่แม่นเสียงเด็กน้อยร้องเด้อเสียงแมว ร้องตามภาษาแมวเนาะ วางไว้ลูก